โอเค นะครับเราขออนุญาตเริ่มต้นด้วยปณิธานของบริษัทนะครับว่าเราคือพลังแห่งความดีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น ด้วยโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้นและด้วยวัฒนธรรมของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนี่คือปณิธานที่ชัดเจนของบริษัทมาโดยตลอดนะครับ30 ปีที่ผ่านมา และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมบริษัทนูสกินเนี่ยจึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ ดึงดูดคนดีๆเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงเจริญเติบโตไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ WE Team คือใครเราคือทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพนะครับในการสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจนูสกินนะครับนี่คือสิ่งที่ชัดเจนนะครับตลอดในการทำธุรกิจนูสกินมา 20 กว่าปีนะครับ เรามีผลลัพธ์จากคนที่ทำธุรกิจมากมายนะครับและมั่นใจว่าเราจะช่วยนะครับให้คนใหม่ในปีนี้นะครับสามารถมีรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือนถึง 100 บัญชีรายชื่อนะครับก็นี่คือ mission ที่เราทำร่วมกัน และเรามีวัฒนธรรมนะครับก็คือ4ค1ง4ค1งคืออะไร นี่คือสิ่งที่เรายึดถือร่วมกันนะครับพอตัวแรกก็คือคำพูดนะครับเราจะไม่พูดคำพูดลบๆคำพูด ที่ทำให้เกิดความยุยงแตกแยกนะครับคอควายตัวที่2ก็คือความคิดนะครับคิดบวกแล้วก็คิดถูกทิศนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความคิดที่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะพูดถูกต้องครับนะครับคิดบวกก็จะพูดบวกนะครับ แล้วก็คอควายตัวที่3ก็คือความรู้สึกเห็นคุณค่าแล้วก็ขอบคุณนะครับเห็นคุณค่าและขอบคุณ ทุกๆเช้าตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะลืมตาขึ้นมา อย่าลืมขอบคุณตัวคุณเองนะครับขอบคุณคนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่นะสามีภรรยาลูกเราคนที่เรารักนะครับ ที่ทำให้เรามีชีวิตในแบบที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเห็นคุณค่าแล้วก็ขอบคุณกับหลายสิ่งหลายอย่างแสดงว่าเรากำลังโฟกัสกับสิ่งที่นะครับเราต้องการในชีวิต ผมบอกยิ่งโฟกัสอะไร นะครับขอบคุณอะไรสิ่งเหล่านั้นก็จะยิ่งขยายตัวนะครับ ถ้าเราขอบคุณผลลัพธ์นะครับที่เกิดขึ้นขอบคุณลูกค้าขอบคุณ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับใน2สัปดาห์ที่แล้วเราก็จะยิ่งได้สิ่งเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็คอควายตัวที่4คือคู่ครองซื่อสัตย์ต่อคู่ครองและสุดท้ายก็คือไม่ยืมเงินและก็ไม่ยืมยอดนะครับนี่คือ สิ่งที่เรายึดถือร่วมกันนะครับโอเคก็ โฟกัสที่เราใช้ในธุรกิจนี้นะครับผมเชื่อว่ามันใช้ได้ตลอดในทุกช่วง ของการทำธุรกิจนี้นะครับถ้าเราโฟกัสถูกจุดองค์กรเราก็จะเติบโตนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือ LY นะครับที่ย้ำเตือนทุกๆครั้งนะครับเพราะว่าเราต้องการ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เป้าหมายชีวิตที่ตัวเองต้องการอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองว่าวันนี้เป้าหมายในการทำธุรกิจนูสกินของเราคืออะไร ถ้าเราต้องการอิสรภาพนะครับเราต้องการอิสรภาพเราต้องการมีอิสรภาพทางการเงินเราต้องการที่วันหนึ่งเราจะ มีชีวิตในแบบที่เราสามารถที่เราจะเลือกเองได้นะครับมีรายได้ในแบบที่เราไม่ต้องกังวลอีกต่อไปสิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีทีมงานครับนะครับงั้นทีมงานจะเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เรามี LY นะครับการโฟกัส LY นะครับแปลว่าอะไรทุกครั้งที่เรานำเสนอสินค้า เราจะโฟกัสว่าเขาจะไม่ได้เป็นแค่ลูกค้านะครับวันหนึ่งเขาสามารถจะเปลี่ยนกลายเป็นคนทำธุรกิจนูสกินได้นะครับงั้นถ้าเราโฟกัสแบบนี้เมื่อไหร่เชื่อไหมครับว่ามันจะเหมือนเราเห็นโลโก้นูสกินไปกระพริบอยู่บนหัวเขาบงบงบงเห็นโลโก้ EBP ไปกระพริบบนหัวเขาเห็นโลโก้ ทีมลี Blue Diamond นะครับเห็นโลโก้1 ล้านเหรียญสหรัฐไปกระพริบอยู่บนหัวเขาถ้าเราคิดแบบนี้ได้เชื่อไหมครับว่าเราจะกล้า recruit ทุกคนนะครับเพราะทุกคนผมเชื่อว่า ธุรกิจนี้นะทำนูสกินมา20กว่าปีเนี่ยก็เห็นหมดนะ มีตั้งแต่ มีตังไม่มีตังนะครับประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับยังไม่ประสบความสำเร็จเป็นเด็กจบใหม่นะครับเป็นนักธุรกิจระดับใหญ่ๆก็มาทำก็มีเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกคนมีโอกาสที่จะตัดสินใจทำธุรกิจนูสกินได้เพียงแต่ว่าเราแค่ เราแสดงให้เขาเห็นได้ไหมว่าธุรกิจนี้น่าสนใจว่าธุรกิจนี้คือธุรกิจที่มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะครับ ข้อที่2ครับก็คือ ARO นะครับเราลองนั่งนึกภาพง่ายถ้าในทุกๆวันนะครับเรา recruit ไปบางคนสนใจทำธุรกิจบางคนยังไม่สนใจแต่นะครับเรามีคนที่ตัดสินใจกินใช้นะครับอย่างต่อเนื่องเราก็จะมีฐานลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือ 10,000 GV นะครับโฟกัสทำไมเราอยากให้ทุกคนได้ 10,000 GV นะครับผมว่าเดือนนี้มีโอกาสมากๆนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยแต้มทะลุไปแล้วเกินครึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะปิด 10,000 GV เนี่ยมันคือการที่เราทะลุทำรายได้เกิน 100,000 บาท แล้วก็สุดท้ายก็คือ มอสโกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เส้นทางวันนี้ใช่ไหมไหนใครกำลังกินนอนสร้าง star กันบ้างช่วยพิมพ์เข้ามาในแชทหน่อยครับว่ากินนอนสร้าง star นะครับใครกำลัง ตั้งใจที่อยากจะมี 4 LY บ้างนะครับใครอยากจะมี4สายใหม่เพื่อปิด Ruby นะครับเพราะว่าเราจะได้สิทธิ์ที่เราจะมีนะครับโควต้าของตัว Age Lock Boost นะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่แบบ นะครับ ไม่ทำก็ได้นะครับไม่ทำก็ได้แต่สุดท้ายก็คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราปฏิเสธนะครับองค์กร ปฏิเสธที่เราจะวางเป้าหมายแสดงว่าเราปฏิเสธการเจริญเติบโตอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่โฟกัสใครที่มุ่งมั่นในการที่จะสร้าง4สายกินนอนสร้าง star อยู่นะครับผมก็อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสนะครับสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ ใครที่ตั้งใจทำสามารถปิด Ruby ได้แน่นอน เพราะนี่คือ pathway ครับนะครับ pathway นะครับในแต่ละช่วงของการทำธุรกิจเนี่ยการขึ้น BR มันก็มีปัญหาของมันนะครับการเป็น Ruby มันก็มีปัญหานะครับขึ้น Blue Diamond ขึ้น Team Elite นะครับแต่คุณรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเจอปัญหาที่ใหญ่ขึ้นนะครับที่หนักขึ้นแสดงว่าเรากำลังเข้าใกล้ความสำเร็จที่มากขึ้น นะครับในแต่ละช่วงของการทำธุรกิจมันอาศัยการเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาตัวเราเองครับนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากดีลกับปัญหาเล็กๆนะครับเราเป็นตำแหน่งเล็กๆเราดีลกับคนไม่กี่คนเราแค่วิ่งขายของนะครับปิดยอดนะครับเราดีลกับปัญหาเล็กๆรายได้เราก็น้อยครับ นะครับแต่ถ้าเราท้าทายตัวเราเองนะครับเราเจอปัญหาที่ใหญ่ขึ้นนะครับโอกาสที่เราจะทำรายได้โอกาสที่เราจะมีอิสรภาพในชีวิตนะครับมันมากขึ้นนะครับ ชอบคำพูดที่น้องนันพูดนะว่าที่บอกว่าอิสรภาพนะครับ the freedom is not free ซึ่งมันคือเรื่องจริงนะครับอิสรภาพที่เราอยากได้ในชีวิตนะครับมันไม่ฟรีนะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าวันนี้เราต้องการผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่ นะครับและเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวเรื่องเงินตลอดทั้งชีวิตเราไม่ต้องการเราอยากจะมีชีวิตที่มีอิสรภาพจริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงการพัฒนา นะครับมันต้องอาศัยวินัยนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วคุณก็สร้างความสำเร็จขึ้นมาได้ แล้ววันหนึ่งคุณก็จะมีอิสรภาพได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันต้องยอมแลก นะครับ ก็เดี๋ยวเดือนนี้นะครับคนที่เป็น Ruby ก็จะมีโอกาสที่จะได้นะครับโควต้าตัว ageLOC Boost นะครับ ซึ่งผมมั่นใจแล้วว่าตัวนี้จะเป็นตัว Springboard ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะสปอนเซอร์คนใหม่ๆที่อยากเปลี่ยนแปลง นะครับและอยากได้ผลลัพธ์ในธุรกิจเข้ามามากขึ้นแน่นอนนะครับก็ไหนใครตั้งเป้าบ้างว่าจะได้โควต้าให้ได้ครับกับตัว ageLOC Boost นะครับ โควต้าที่เราได้5เครื่องเนี่ยนะครับไม่ใช่เอาไปขายลูกค้าใหม่นะครับ นะสมมติว่าวันนี้เราเป็น Ruby เรามี4สายใหม่ นี่คืออาวุธที่เราต้องให้กับลูกทีมเราก่อนนะเพราะว่าถ้าลูกทีมเราไม่มีเครื่อง นะไม่มี ageLOC Boost เดือนหน้านะสินค้ามาเขาจะไปแนะนำใครนะครับเพราะ BR ทุกคนจะมีสิทธิ์นะครับที่จะได้10เครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเอาอันเนี้ยนะไปเป็นอาวุธให้กับลูกทีมครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่คือเหตุผลที่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้นำทำไมเราต้องมีโควต้าทำไมเราต้องปิด Ruby เพราะว่าถ้าเราได้โควต้าเราสามารถจะนะครับ ช่วยลูกทีมเรามีอาวุธใหม่นะครับคนที่เรา recruit มาเขาจะมีอาวุธใหม่ๆที่จะออกไปแนะนำตัว ageLOC Boost ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันคือหน้าที่ของผู้นำครับในการที่เราจะปิด Ruby ให้ได้นะครับซึ่ง ถามว่ามันยากไหม มันอยู่ที่มุมมองครับวันนี้ผมก็เลยนะครับเมื่อเช้าฟังนะครับพอดแคสต์ของจอห์นแม็กซ์เวลล์จริงๆเคยฟังหัวข้อนี้แล้วผมว่าจริงๆมันง่ายนะครับมันเป็นหัวข้อที่ง่ายแต่เขาสรุปออกมาได้ชัดเจนแล้วก็มันเปลี่ยนนะครับมุมมองแล้วก็ความคิดนะครับที่เราใช้กับการแก้ปัญหาของเราเองเลยนะครับ ก็คุณจอห์นแม็กซ์เวลล์เป็นใครก็คือเป็นคนที่สอนเรื่อง leadership นะครับเรื่องของความเป็นผู้นำนะครับผมว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับแล้วก็สร้างบริษัทมาแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ผมว่าเป็น ผู้นำที่สร้างความสำเร็จแล้วก็ถ่ายทอดนะครับการเป็นผู้นำให้กับคนรุ่นใหม่ได้อย่างดีมากๆแล้วก็ผมว่าหนังสือของเขาเนี่ยอ่านง่ายเข้าใจง่ายมีคำดีๆอ่านแล้วโหคลิกขึ้นมาเลยทันทีนะครับชอบฟังพอดแคสต์ของเขานะครับแล้วก็จะมีประโยคเด็ดๆซึ่งมันทำให้เราปิ๊งแวบอะนะครับปิ๊งแวบขึ้นมาว่าจริงว่ะทำไมเรามองแบบนี้วะทำไมเราไม่มองแบบเขาแล้วเชื่อไหมครับว่ามันก็ทำให้ปัญหาหลายๆอย่างมันคลี่คลายได้แล้วก็ มีมุมมองในการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นนะครับ โอเคก็วันนี้จะเป็น part แรกนะครับก็คือเขาบอก how to solve problem หรือว่า คุณจะแก้ปัญหา หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตได้ยังไงเขาบอก the best way to escape from problem ก็คือการ solve มันนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะหนีจากปัญหาได้นะครับไม่ใช่ทิ้งปัญหาไว้ แต่ว่ามันคือการแก้ปัญหาครับนะครับ แก้ปัญหาแต่บางทีบางครั้งในการที่เราแก้ปัญหาเนี่ยเราแก้ปัญหาผิดทางแค่นั้นเองนะครับถ้าเราแก้ปัญหาถูกทางปัญหาเหล่านั้นจะหายไป นะครับเขาบอกว่ามี การ เหมือนกับวิเคราะห์แล้วกันนะครับปัญหาว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยดีลกับปัญหายังไง นะครับหรือว่าคิดอยู่กับปัญหายังไงเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ในทุกที่ นะครับและก็ทุกคนเนี่ยมีมันครับนะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้ มีคนพูดไว้ชื่อคุณมัลคอมฟอร์ดนะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้ นะคุณยังมีงานที่ทำอยู่ นะครับแต่ว่าคุณไม่ได้เจอปัญหาในงานนั้นเลย แสดงว่าคุณไม่มีงานนั้นทำละ งั้นตราบใดที่เรายังมีงานทำอยู่ เรายังต้องเจอปัญหาแน่นอนเพราะว่าปัญหาอยู่กับทุกคนทุกสถานที่ นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือในธุรกิจเราเนี่ยส่วนใหญ่นะเราจะเจอคนที่แบบโอ้เจอปัญหาในธุรกิจนี้เจอคนปฏิเสธเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็เลยออกจากธุรกิจนี้ไปเขาบอกว่าจริงๆปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือออกจากปัญหาเร็วเกินไปแล้วคิดว่าเฮ้ยอ่ะเราหนีปัญหาละเราไม่อยากจะดีลกับคนงั้นเราไม่ต้องทำธุรกิจนี้แล้วกันเราไม่ต้องเจอปฏิเสธงั้นเราก็ออกจากธุรกิจนี้ไปแล้วกันแต่คุณรู้ไหมครับว่าสุดท้ายมันก็จะไปเจอปัญหาอย่างอื่นอีกในชีวิตปัญหาเรื่องของการเงินปัญหาเรื่องของคนปัญหาเรื่องของงานปัญหาเรื่องของการปฏิเสธมันเจออีกตลอดเวลา นะครับ อันจริงๆแล้ว นะครับก็คือ การที่เราออกจากปัญหาเร็วเกินไปนี่แหละนะครับมันก็เลยทำให้เราเจอปัญหาอื่นเพราะว่าทุกที่ที่เราไปมันเจอปัญหาแน่นอนนะครับบางคนลาออกจากงานประจำเพราะว่าโอ้ไม่ชอบที่ทำงานนี้ปัญหาเยอะแยะสุดท้ายไปทำงานที่ใหม่ก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันอีกเผลอๆเจอปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ โอเคเขาบอกว่า จริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้หายไปไหนนะครับถ้าเราละทิ้งมัน จริงไหมครับนะครับปัญหามันไม่มีทางหายไปถ้าเราอิกนอมันหรือว่าเราไม่ยอมแก้มัน เขาบอกว่าการที่เราจะวัดความสำเร็จของเราได้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเรามีปัญหาที่หนักหนาสาหัสกัน มากแค่ไหน แต่ว่าวันนี้ความสำเร็จของเราเนี่ยคำถามก็คือในแต่ละปีที่เราเจอเรายังคงเจอปัญหาเดิมๆอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายังคงเจอปัญหาเดิมๆแล้วเราแก้มันไม่ได้แสดงว่าเราไม่ได้เก่งขึ้นเราไม่ได้พัฒนาขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือ เราจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็แก้ปัญหาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันแก้ปัญหามันจบครับนะครับแล้วก็ไปเจอปัญหาใหม่ๆ นะครับนี่คือสิ่งที่ แสดงว่าเราอ่ะพัฒนาตัวเราเองและเราอ่ะนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นในชีวิตผมว่าเฮ้ยอันนี้จริงนะในแต่ละปีเราลองถามตัวเองดิ เรายังเจอปัญหาเดิมๆอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นบางคนมีปัญหาการเงินปีที่แล้วปีนี้ก็ยังเจออยู่แสดงว่าเราไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องของการเงิน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องของการเงินได้ ปัญหาการเงินในปีที่แล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาและแก้ปัญหาครับนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วบางทีเนี่ยเราเคยสังเกตไหมว่า เราอะเวลามีคนมาบ่นเรื่องปัญหาให้เราฟังนะครับเราก็สามารถจะเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยปัญหาเนี่ยที่มันเป็นปัญหาของคนอื่นมันจะดูเป็นปัญหาที่เล็กน้อย นะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาของเราเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่มันหนักหนาสาหัสแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ปัญหา ที่เราเจอเนี่ยนะครับสุดท้ายมันอยู่ที่มุมมองที่เรามองปัญหา นะครับว่ามันจะช่วยทำให้เราเก่งขึ้น หรือว่ามันจะเบรกเรามันจะทำให้เราแตกหักนะครับแล้วก็สลายตัวไป อยู่ที่มุมมองครับทีนี้เขาก็เลยสรุปมุมมองนะครับมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับปัญหานะครับซึ่งมันจะทำให้เราสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับกับมุมมองที่ผิดนะครับเกี่ยวกับปัญหาซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาในสิ่งเหล่านั้นได้มันไม่มีคำว่า คือถ้าเราเข้าใจแล้วเราปรับเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับปัญหานั้นได้นะเชื่อไหมครับว่า เราจะสามารถลุกขึ้นมาและแก้ปัญหาเหล่านั้นได้นะครับเพราะว่าบางครั้งที่เราเจอปัญหาด้วยตัวเราเองนะสุดท้ายก็คือเราจะรู้สึกว่าปัญหานั้นหนักหนาสาหัสนะครับแต่เราแค่ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ นะครับเราจะสามารถลุกขึ้นมาแก้ปัญหาได้ทุกปัญหาแน่นอนเขาบอกว่า มุมมองที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับปัญหาอันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ จริงๆแล้วปัญหานั้นมันเป็นเรื่องชั่วคราวครับนะครับแต่บางครั้งเรามองผิดคิดว่าปัญหานั้นมันคือปัญหาถาวร จริงไหมนะค หลายๆปัญหาในชีวิตเนี่ยที่เราเจอนะมันก็เป็นแค่ปัญหาชั่วคราวครับนะครับถ้าเราแก้มันได้นะครับหรือว่าบางครั้ง เราเจอ เอาง่ายอย่างในธุรกิจนูสกินของเราเองเนี่ยนะครับเราเจอปัญหาอะไรบ้างเราเจอปัญหาเจอคนปฏิเสธนะครับ ถามว่าการปฏิเสธนั้นมันเป็นเรื่องถาวรของชีวิตหรือเปล่าที่เราจะเจอคนหนึ่งคนที่ปฏิเสธเรา นะครับเขาจะปฏิเสธกับเราไปจนตลอดทั้งชีวิตไหม ไม่มีใครตอบได้นะครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องชั่วคราวนะ ผมมีคนเยอะมากที่เคยปฏิเสธผม นะครับแล้วตอนหลังเขาก็มาเปลี่ยนมุมมองอาจจะเริ่มต้นมาเปลี่ยนมุมมองเรื่องของ สินค้าก่อนแล้วก็ตัดสินใจใช้สินค้าแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจมีครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการปฏิเสธมันคือเป็นหนึ่งในปัญหาที่มันคือปัญหาชั่วคราว นะครับมันไม่ได้ปัญหาถาวรเพราะฉะนั้นมองมุมมองใหม่ครับนะครับเขาบอกว่ามุมมองที่ผิดเลยก็คือมองว่าปัญหานั้นคือปัญหาที่ นะครับในทุกๆปัญหาเนี่ย มันเกิดขึ้นแบบถาวรแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะครับ มุมมองที่ถูกต้องอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่าจริงแล้วปัญหาเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต นะครับมันก็คือหนทางที่เราใช้ชีวิตไปเนี่ยแหละ นะครับเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยปัญหาครับบางครั้งสมัยก่อนผมฟังพี่หนึ่งยังบอกเลยว่าเวลากินข้าวยังกัดลิ้นตัวเราเองเลย ใครเคยบ้างกินข้าวกัดลิ้นตัวเราเอง นะครับแล้วใครรู้สึกว่าโหงั้นแสดงว่าลิ้นเนี่ยมันเป็นปัญหางั้นก็ตัดลิ้นทิ้งแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับมันก็คือวิถีชีวิตเนี่ยในตราบใดที่เรายังเคี้ยวข้าวมันก็อาจจะต้องมีโอกาสที่เราจะกัดลิ้นตัวเองได้งั้นจริงๆแล้ว นะครับก็คือ มุมมองที่ถูกต้องก็คือปัญหามันคือ หนทางของชีวิตอะที่เรายังไงเราก็ต้องเจอมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือนะครับ มุมมองที่ถูกต้องก็คือปัญหาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นนะครับถ้าเรามองมันผิดนะครับ ถ้าเรามองมันผิดเราก็จะมองมันว่าเฮ้ยปัญหาเนี่ยมันทำให้เราชีวิตเราขมขื่น นะครับ ภาษาอังกฤษมันก็คือ problem make us better นะครับ หรือว่าเราจะมองว่า problem make us bitter นะครับก็วันนี้เรามองว่าปัญหาจะทำให้เราเก่งขึ้นหรือ ปัญหาจะทำให้เรา กลายเป็นคนที่ขมขื่นก็ขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามองนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำธุรกิจนูสกินเรามองว่าเฮ้ยดีจังถ้ามันวันนี้ไม่มีคนปฏิเสธแสดงว่ามันยังมีโอกาสนี่จริงไหม ถ้าวันนี้เราทุกคนเนี่ย recruit คนนะครับไม่เจอคนปฏิเสธเลยทุกคน recruit คน10คน20คนไม่เจอคนปฏิเสธเลยงั้นมันจะมีโอกาสอยู่ตรงไหนล่ะครับ วันนี้นูสกินจ่ายเงินแสนเงินล้านนะครับให้กับคนที่ลุกขึ้นมาและเป็นผู้นำและเปลี่ยนแปลงและพัฒนาแล้วก็สร้างองค์กรได้และนั่นแหละคือปัญหาครับเพราะเราทำงานกับคน นะครับปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ไม่อดทนมากเพียงพอ งั้นนูสกินเตรียม reward ที่ยิ่งใหญ่มหาศาลให้กับคนที่ลุกขึ้นมาและอดทนและเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง นะครับแล้วก็ ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาให้กับคนอื่นที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว นะครับ ปัญหาเนี่ยมันคือสิ่งที่ท้าทายเราครับ เขาบอกว่า นะครับ ถ้าเราวันนี้เรามองปัญหาเนี่ยแล้วเรามองว่ามันคือความท้าทายนะครับ หรือวันนี้นะครับ เรามองปัญหาว่าปัญหาเนี่ยมันกำลังควบคุมเรานะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าปัญหามันกำลังควบคุมเรา เราจะกลายไปเป็นเหยื่อทันที นะครับ เราจะกลายเป็นเหยื่อทันที เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรากลายเป็นเหยื่อ เราจะไม่สามารถควบคุมชีวิตเราเองได้ โอ้อันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนนะ เพราะว่าเรากลายเป็นคนถูกกระทำ เราไม่ได้เป็นคนที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ควบคุมชีวิตตัวเราเอง นะครับ โอเค อันต่อไปก็คือเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันจะช่วยยืดเราเหมือนยืดหนังกระติกยืดศักยภาพเรา นะครับ แต่คนส่วนใหญ่จะไปมองว่านะครับปัญหาเนี่ยมันหยุดเรา เช่นเดียวกันในการทำธุรกิจ Nu Skin เวลาเรา recruit คนนะครับ สุดท้ายเรา recruit ไป recruit มาแล้วเราหยุด recruit หรือว่านะครับเราจะยืดศักยภาพตัวเราเอง แล้วเราจะ recruit ให้เก่งขึ้นนะครับ สมมติวันนี้เราเจอปัญหาข้อโต้แย้งที่เราตอบไม่ได้นะครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะมาบอกตัวเราว่าสงสัยเรา recruit คนไม่ได้ เราไม่เหมาะกับธุรกิจนี้ หรือว่าเราจะไปเรียนรู้วิธีการตอบข้อโต้แย้งนะครับ แล้วนะครับ พัฒนาศักยภาพในการตอบข้อโต้แย้งของเราให้ดีขึ้น แล้วก็ recruit คนให้เก่งขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ convince นะครับ ให้คนเห็นภาพนะครับ แสดงความจริงใจให้คนเห็นว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันดียังไง อะไรคือสิ่งที่เราทำครับนะครับ อะไรคือสิ่งที่เรา ทำกับตัวเราเองเมื่อเราเจอปัญหา เราหยุดหรือว่าเราขยายศักยภาพของตัวเราเองมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าการแก้ปัญหาเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ปัญหาที่ตัวมันไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ที่ตัวปัญหาของมันเองนะครับ แต่ว่ามันคือมุมมองนะครับ ที่เรามองปัญหาเนี่ยแหละ นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีมุมมองที่ผิดนะครับ มุมมองที่ผิดนะครับ แค่ปัญหาเล็กๆ มันก็จะทำให้เรายอมแพ้ได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ที่เรามีมุมมองที่ถูก นะครับ มันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ ใหญ่มหาศาลแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถจะเอาชนะมันได้ เราเคยสังเกตไหมโอ้โหทำไม คนหนึ่งคนที่ลุกขึ้นมาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินไม่ได้มีทรัพยากรอะไรเลยยกตัวอย่างเนี้ยอย่างที่วันก่อนคุณเบิร์ตพูดถึงนะครับคือเจ้าของ Flash นะครับ คุณคมสันลี ถ้าใครได้ฟังพอดแคสต์เขาเป็นเด็กดอยนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งรองเท้าจะใส่ นะครับเขาไปยืนพูดอยู่หน้าเสาธงเขาบอกว่าเพื่อนเขาส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าอยากจะเป็นตำรวจอยากจะเป็นหมอจะเป็นทนาย แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะกลายเป็นคนมีเงิน นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาพูดอยู่หน้าเสาธงทั้งที่เขาจนมากๆนะครับ แต่เขากล้าที่เขาจะลุกขึ้นมาแล้วก็ฝัน เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่าเขาอยากจะไปกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วเขาก็เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ แล้วก็เชื่อไหมว่าจบมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ มหาวิทยาลัยทาง เชียงใหม่หรือเชียงรายผมจำไม่ได้แล้วนะมีตังเก็บ ออกมาเนี่ยตอนจบเป็น10 ล้านเนี่ย จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีรองเท้าจะใส่เนี่ย นั้นถามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาจะต้องไปทำคืออะไรครับ นะครับเขาจะต้องไปแก้ปัญหาเขาบอกว่าเขาเคยไปช่วยนะครับธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจ ขนทรายครับนะครับขนทรายจากติดลบเนี่ย ติดลบ เดือนละเป็น10 ล้านนะครับจนเปลี่ยนกลายเป็นกำไรเดือนละเป็น10 ล้าน นะครับงั้นถามว่าสิ่งที่เขาเข้าไปทำคืออะไรเขาเข้าไปแก้ปัญหาให้กับองค์กรนั้นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเจอปัญหาจงขอบคุณครับเพราะว่าสุดท้ายคือมันไม่ใช่อยู่ที่ขนาดของปัญหาที่เราเจอ นะครับ เชื่อไหมว่าถ้าวันนี้เราเป็นคนตัว ทัศนคติหรือเราเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเจอปัญหาเล็กนิดเดียวเนี่ยเราก็ยอมแพ้มันละ ขับรถออกไปเจอฝนตก นะครับเราก็ยอมแพ้สงสัยวันนี้เป็นวันที่มันไม่ดีเลยนั้นสุดท้ายก็คือเราไม่ชวนคนดีกว่าเราไม่นำเสนอคนดีกว่า นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาเล็กหรือใหญ่ครับแต่มันคืออยู่ที่ทัศนคติในการที่เรามองปัญหามันมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ขนาดของความคิดของเราละมันอยู่ที่ขนาดของทัศนคติมันอยู่ที่ขนาดของความเป็นผู้นำของเราแล้วกับการมองปัญหานั้น ว่ามันคือปัญหาที่ใหญ่หรือมันปัญหาที่เล็ก ลองถามตัวเราเองนะครับถ้าวันนี้เราอยากได้รายได้เดือนละ 500,000 บาทนะครับเราคือคนที่ถูกต้องแล้วหรือยัง เราคือคนที่คู่ควรหรือยังที่เราจะได้รายได้เดือนละ 500,000 บาทเราอยากจะได้รายได้เดือนละเป็นล้านเราคือคนที่คู่ควรหรือยังนะครับที่จะมีรายได้เดือนละเป็นล้านได้ ถ้ายังไม่คู่ควรนะครับมันไม่ใช่เราหลีกหนีปัญหาแต่เราทำตัวเราเองให้คู่ควรมากขึ้นนะครับที่จะจัดการกับปัญหาที่มันใหญ่ขึ้น นะครับ โอเคเขาบอกว่าปัญหาจริงๆแล้วมันจะทำให้เราเนี่ย นะครับมีชีวิตที่มุ่งไปข้างหน้า ถ้าเรามองปัญหาเนี่ยมันถูกนะครับเราจะมีความก้าวหน้าในชีวิตเพิ่มมากขึ้น นะครับ เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันคือสิ่งที่พระเจ้าประทานนะครับมาให้มันคือโอกาสที่เราจะเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท้าทายตัวเราเอง แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นแล้วก็มีความมาชัวร์ นะครับในกับตัวเราเองมากขึ้นในการที่เราจะแก้ปัญหาในสิ่งเหล่านั้น นะครับ เขาบอกว่าภาษากรีกโบราณเนี่ยนะครับ ภาษากรีกโบราณเนี่ยคำว่า problem เนี่ยนะครับก็คือการที่ แปลว่านะครับ ขับเคลื่อนไปข้างหน้า นะครับในคำว่าภาษาคำว่า คือถ้าเราไปสังเกตประวัติศาสตร์ของชาวกรีกเนี่ยชาวกรีกเนี่ยมีวิวัฒนาการหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วมันเป็นพื้นฐาน ที่ทำให้ อย่าง กรีกและก็โรมันเนี่ยนะมีวิวัฒนาการหลายอย่างนะครับซึ่ง เขาก็สร้างคำหลายๆคำขึ้นมาซึ่งมันเป็นรากศัพท์ที่มันมาใช้ในภาษาอังกฤษในทุกวันนี้เขาบอกเลยว่าคำว่าปัญหาเนี่ยมันมาจากรากศัพท์ที่แปลว่า นะครับพุ่งไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าวันนี้เราเจอปัญหาแสดงว่าเรากำลังเคลื่อนตัวเราเองนะไปข้างหน้านั้นจงยอมรับและจงดีใจที่เราวันนี้เราเจอปัญหาที่ใหญ่ขึ้น นะครับไซส์ของปัญหานะครับมันไม่ได้สำคัญเท่ากับนะครับไซส์ของความคิดของตัวเราเอง นะครับ โอเคก็ มีคนพูดไว้ชื่อคุณออริสันมาตินนะครับเขาบอกว่า อุปสรรคเนี่ย มันจะดูใหญ่หรือมันจะดูเล็กเนี่ยขึ้นอยู่กับนะครับ ความใหญ่แล้วก็ความเล็กนะครับของความคิด ของตัวเราเองที่เรามองกับปัญหาในสิ่งเหล่านั้นว่าเรามองแล้วนะครับมันทำให้เรามุ่งมั่นมันทำให้เรา กล้าหาญมากขึ้นหรือว่านะครับเราจะยอมแพ้กับสิ่งที่เราเจออยู่ตรงหน้า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมุมมองต่อปัญหามันคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันใช้ได้ดีมากๆกับธุรกิจนี้นะครับ ถ้าวันนี้เรามอง การทำธุรกิจนูสกินนะปัญหาที่เราเจอนะครับแล้วผมเชื่อว่า มันก็สามารถจะแก้ได้ง่ายๆด้วยมุมมองใหม่ๆแล้วก็ทำในสิ่งที่เราควบคุมได้บางคนบอกทำไมวันนี้ฉันยังไม่มี LI สักทีหนึ่งฉันเจอแต่คนปฏิเสธ หน้าที่เราก็คือเราควบคุมคนที่มาปฏิเสธเราไม่ได้นะครับ แต่หน้าที่เราสามารถทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือเราแค่ลุกขึ้นมาแล้วก็ recruit คนถัดไปให้ได้ถ้าเราสามารถลุกขึ้นมาแล้ว recruit คนถัดไปได้ เราก็ไม่สามารถจะควบคุมได้ว่าใครจะสนใจหรือไม่สนใจ แต่นะครับเรากำลัง มองว่าธุรกิจนี้จะแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมแล้วมองหาคนนะครับที่อยากเปลี่ยนแปลงมองหาคนที่นะครับมองเห็นแล้วว่าธุรกิจนูสกินจะแก้ปัญหาชีวิตให้เขาได้ นะครับ ถ้ายังไม่เจอคนที่อยากแก้ปัญหายังไม่เจอคนที่เห็นในมุมมองเดียวกับเราหน้าที่เราก็คือ recruit คนต่อไปครับ คนต่อไปนะครับ recruit ทีละหนึ่งคน recruit ทีละหนึ่งคน recruit ทีละหนึ่งคนผมเข้าใจบางครั้งเราเจอการปฏิเสธเยอะเราจะเริ่มกลัว นะครับกลับมาอยู่กับปัจจุบันครับ แล้วก็ก้าวไปทีละ step อย่าไปมองอีก10คนข้างหน้ามองแค่ว่า1คนถัดไปที่คุณจะ recruit คือใครนะครับและทำให้ดีที่สุด นะครับได้หรือไม่ได้ มองคนต่อไปนะครับทีละ step ทีละ step ทีละ step แล้วเชื่อไหมครับว่า เวลาคุณกลับมามองย้อนหลังโหคุณ recruit ไปคนไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ คุณจะเก่งขึ้นนะครับ ในการที่คุณจะ recruit คนมากขึ้น คุณจะเก่งขึ้นในการที่คุณจะตอบข้อโต้แย้งได้ดีขึ้นนะครับ แล้วคุณจะเก่งขึ้นในการที่คุณจะชักจูงคน และก็จะมีคนที่ยื่น LI กับคนมากขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ 2 ทุ่มคืนวันจันทร์นะครับ เรามีนัดกันใน BNM Upgrade นะครับ ก็จะมีเรื่องราวของสินค้านะครับ เรื่องราวของ ageLOC Boost นะครับ เรื่องราวของการสร้างองค์กร การตอบข้อโต้แย้งจะมาช่วยทำให้คุณสามารถที่จะนะครับเผชิญกับปัญหาแล้วคุณก็จะเก่งขึ้นนะครับ ในการที่คุณจะก้าวตัวคุณเองขึ้นสู่ตำแหน่ง Ruby นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้เป็นเช้าวันจันทร์ที่นะครับ คุณเจอปัญหา แต่คุณก็มองมันในมุมมองใหม่ และสามารถก้าวข้ามได้ทุกปัญหาครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ